ถ้าถ้าขึ้นเป็นว่าผัวเมียกันแล้วปุ๊บนะบอกผัวไปเลยค่ะ ถ้ามึงไปมีผู้หญิงคนอื่น กูก็จะมีผัว กูก็จะมีผู้ชายคนอื่น บอกไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะ จะพูดถึงประเด็นนะคะ ประเด็นที่ดังๆในโซเชียลเกี่ยวกับสามีภรรยาเนาะที่ คนดังนะคะ อืม นั่นแหละในวงการบ้านเราเนาะ วงการบันเทิงบ้านเรา พูดไปแล้ว ในความเป็นจริงมันก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะทุกคน จะเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายมันขึ้นแต่ของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าผู้ชายเป็นคนที่ ไม่พอ เขาก็จะต้องคบแต่ หาคนอื่นต่อไป แล้วก็มีเหตุผลในการที่จะบอกเลิก หรือไม่มีเหตุผลที่จะไปเรื่อยๆ ผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ ถ้าผู้หญิงไม่พอก็จะมีเหตุผลของเขาต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนคู่ที่ ผู้หญิงก็ดี แต่ผู้ชายไม่พอ ผู้ชายเลวอะค่ะ ผู้ชายไม่พอ ก็จะมีประเภทว่าโอเค จูนยกตัวอย่างของจูนดีกว่าเนาะ เพราะว่าที่ข่าวออกมานี่คือ คือที่ผู้ชายอยากมีโลกใบที่สองอะไรประมาณเนี้ย สำหรับตัวจูนนะคะ ทุกคน สามีจูนนะคะ จูนบอกเขาเลยนะคะว่า ถ้าเขา ถ้าจูนรู้ว่าเขามี อีกคนนึง หมายถึงว่าเพราะเขาเดินทางตลอดเนาะ ทำงานประเทศนั้นตอนนี้ตลอด จูนไม่ จูนไม่เชื่อใจเขาเรื่องนี้นะคะ แต่จูนจะไม่เป็นข้อมา มาถกเถียงกันหรืออะไรประมาณนี้ ไม่ระแวงค่ะ ไม่เชื่อใจแต่ไม่ระแวง โอเคค่ะ เพราะว่าจูนจะบอกเขาเลยนะ ถ้าจูนรู้เมื่อไหร่นะ ว่าเขามีคนอื่น จูนไม่ว่านะ เธอไปมี จูนเลยว่าอย่างเงี้ย แล้วฉันก็จะมีเหมือนกัน จูนพูดอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ในเมื่อคุณกล้ามี ฉันก็กล้ามี ผู้ชายร้อยทั้งร้อยค่ะ ร้อยทั้งร้อยนะ หรือไม่อาจจะเก้าสิบ หรือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ให้ผู้หญิงของตัวเองไปมีคนอื่น ก็คือว่าตัวเองมีได้ แต่ ผู้หญิง มีไม่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือกูไม่ยอม นั่นเขาเรียกผู้ชายเห็นแก่ตัว ส่วนมากผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นหมาห่วงก้าง คือฉันสามารถทำได้โดยไม่ผิดจรรยาบรรณของสามีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ดังๆกันอย่างนี้ค่ะ จูนถึงจะบอกให้รู้ว่า เราผู้หญิงนะคะ เราผู้หญิง เราอย่าไปยอมนะ อย่างเหมือนที่กรณีที่คู่เนี้ย ผู้หญิงเขาไม่ยอมนะคะ แต่ในเมื่ออยู่กันไม่มีความสุข เขาก็เดินออกมาอย่างเชิด อย่างเลิศ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ดูเหมือนผู้ชายจะไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่ เพราะว่านิสัยเขาเป็นผู้ชายที่ไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ค่ะ ไม่ยอมหยุดกับผู้หญิงคนเดียว เพราะเขาบอกว่า ถ้า ถ้ากลับไปดู เอ่อ สัมภาษณ์เก่าเขาค่ะ เขาบอกว่า เขาน่ะชอบ คือถ้าสมมติว่าชอบผู้หญิงคนนี้ แต่เขาก็ยังไม่ ไม่ได้ คือพออยู่กันไปนานๆ เขาก็จะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีจุดที่เขาไม่ ไม่ชอบ คือไม่มีจุดที่เขาต้องการ เขาก็จะไปหาคนใหม่ และผู้หญิงคนนี้จับได้ว่าเขามีคนใหม่แล้วให้ผู้หญิงเลิก อย่างนี้เขาเรียกเห็นแก่ตัวนะคะทุกคน อ่ะจริงๆค่ะ จูนจึงบอกไงคะ ถ้าถ้าขึ้นเป็นว่าผัวเมียกันแล้วปุ๊บนะบอกผัวไปเลยค่ะ ถ้ามึงไปมีผู้หญิงคนอื่น กูก็จะมีผัว กูก็จะมีผู้ชายคนอื่น บอกไปเลยค่ะ ไม่งั้นไม่ได้ เออ แต่คือถ้าสมมติว่ามันยอมให้เรามีแสดงว่ามันไม่รักเราจริงค่ะ ผู้ชายอ้าวจริง ๆ ค่ะ งั้นเราก็รู้เลยว่า เลิกกันถาวรดีที่สุด แต่เขาไม่ยอมให้เรามีแล้วเขาก็จะไม่มี นั่นแหละแสดงว่าเขารักเราค่ะ นะคะ ทุกคน